สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องทั่วโลกนะครับ สำหรับมื้อนี้ครับพี่น้อง หลังจากบรรยากาศหลังเลิกงานครับ พา พี่พาน้องมากิน ข้าวแลงนำกันครับมื้อนี้กินคนเดียวครับแม่อ้อเพิ่นท้องบ่ดีปานใดครับก็เลยกินผู้เดียว มื้อนี้ได้ตำถั่วเลยครับพี่น้องเอ้ยนี่แหละ คาบสุดท้ายครับถั่วหมดแล้วครับถั่วที่ปลูกไว้ นี่ครับกับแกงเห็ด ฮ้อนๆครับ คุณน้องคนตรวจๆพี่น้องแกงเห็ด น้ำเหลืองหุ้ยครับ ได้ไก่เหลือไก่ทอดตอนหนึ่ง ข้าวเหนียวครับ คุณฮ้อนๆครับพี่น้อง มาเด้อครับ แซ่บๆเงินครับวันนี้ เอา หอมหอมตำบักถั่วพี่น้อง เห็นปะ นี่ครับ กินผู้เดียวครับมื้อนี้ คาบสุดท้ายครับบักถั่ว มาครับมา พี่น้อง หาข้าวหาน้ำมากินด้วยกันครับ ตำพริกเผ็ด หมดแล้วครับบักถั่วก็ได้ที่ปลูกไว้ ตำบักถั่วเผ็ด แกงเห็ดฮ้อนๆ แซ่บครับ พี่น้องเอ้ยมาเด้อ แซ่บครับแซ่บคักแซ่บเนี่ย น้ำไปหน่อยครับ แกงไม่ด่วนพดน้ำในบก ลูกโดด พี่น้อง มื้อนี้เลิกงานตะเว็นครับ เลิกงาน 5 โมงแลงมื้อ บักพริกก็บ่ได้เก็บครับ ปลูกผัก ปลูกผักก็เลยเลิกตะเว็น ฮ้อนลง ฮ้อนลำ ฮ้อนลำไส้ เอา สุดยอด สุดยอด บักถั่วคาบสุดท้าย ปีหน้ามาครับ ได้กินอีก ฮ้อน ข้าวฮ้อน เห็ดรวมครับ มีเห็ดนางฟ้าบ่ครับ มีเห็ดนางฟ้าแล้วก็เห็ดไอ้หยังบุ คล้ายๆ เห็ดบดบ้านเฮาเนี่ยครับ เมนูนี้เฮ็ดกินดูครับ ของมัก <laughs> นะครับ เห็ดนางฟ้า สุดยอด ลูกโดดอยู่ดู บ่ขึ้น นุ่ม เหงื่อสัตว์หรอพี่น้อง ทั้งหวานทั้งเผ็ด หลายครับ เนี่ย นึกว่าถือว่าเผ็ด แซ่บ เสียงแขว เสียงแขวปะทะกันพี่น้องเอ้ยปวดปวดเลย แกงเห็ดด้วยครับพี่น้อง แกงเห็ดด้วยครับนี่ ตัวมันเลือก โอ้ อยู่ดิบ่นี่น้องเอ้ย นักใส่ งวมั่งครับเลย นะครับ เป็นแบบเครื่องติดครับ อยู่มั่งเลยพี่น้องมานี่ โอ้ อิ่มตัวมานี่ นี่ว่าผมว่าไอ้โมโหหิว <laughs> หิวอะไรครับตอนนั้น พี่น้อง บ่หมดครับ กินผู้เดียว บ่หมดเลย แซ่บแล้วพี่น้องมื้อนี้ บ่หมดครับ มื้อนี้ กินผู้เดียวก็เรียกว่าหมด อิ่มแอแลครับพี่น้องเอ้ย นี่บ่ครับผมว่าอิ่มแล้วบ่อยากหยัง เอาหยังมากินไม่ให้กินก็บ่อยากมื้อนี้ อิ่มคัก เนาะ จะแน่ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องนะครับเด้อที่เขามารับชมทางช่องของลูกชายคนโต channel ครับ ถ้าเกิดว่ามากกดไลค์นะครับแล้วก็กดติดตามพร้อมนะครับเด้อทางช่อง YouTube นะครับ สำหรับคลิปต่อไปที่มีอย่างให้พี่น้องเบิ่งก็ขอติดตามชมครับกดติดตามไว้นะครับเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้อิ่มแล้วครับพี่น้อง ขอตัวกันครับ กินน้ำกันมื้อนี้ <laughs> พอกันคลิปหน้าผมครับผมสวัสดีครับ